โรงเรียนชุมชนบ้านวังกลม ตั้งอยู่ ณ เลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดทับหนึ่ง หมู่ หนึ่ง ตำบลบ้านบุ่ง จังหวัดพิจิตร เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนชุมชนบ้านวังกลม มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน บริหารงานโดยนางสาววัฒนันท์ ทองมา ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านวังกลม ผลการดำเนินงาน โครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กิจกรรมที่ดำเนินการ หนึ่ง พัฒนาเทคนิควิธีการจัดการเรียนรู้สู่ห้องเรียน สอง พัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคนิค วิธีการจัดการเรียนรู้ ครอบคลุมด้านทักษะ คุณลักษณะ ความสามารถ ตามบริบทของโรงเรียน สาม พัฒนาศักยภาพครู ด้านการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สี่ จัดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยให้มีการนำเสนอผลงานนักเรียน ประกวด แข่งขัน ภายในโรงเรียน ห้า นิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการนิเทศภายในของโรงเรียน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา พิจิตรเขตหนึ่ง ที่เกี่ยวข้องกับทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การพัฒนาเทคนิควิธีการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สู่ห้องเรียน หนึ่ง ทดสอบความรู้พื้นฐานของนักเรียน ด้านการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ ในทุกระดับชั้น สอง การจัดการเรียนรู้โดยใช้แผนการจัดการเรียนรู้ Active Learning สาม จัดทำสื่อนวัตกรรมแก้ปัญหาและพัฒนานักเรียน สี่ การจัดกิจกรรมแก้ปัญหาในรูปแบบต่างๆ เช่น การสอนซ่อมเสริมรายบุคคล การสอนซ่อมเสริมโดยใช้เกม แบบฝึกหัด และสอนซ่อมเสริมด้วยสื่อการสอน ไอ ซี ที ห้า ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนานักเรียน ด้านการแก้ไขปัญหา ด้านการคิดอย่างมีวิจารณญาณ ด้านการปฏิบัติจริง ด้านการใช้ช่องทางการสื่อสาร ด้านความสามารถพิเศษ ด้านพัฒนาทักษะอาชีพ ด้านคุณธรรมจริยธรรม ด้านจิตอาสา ด้านทักษะการใช้สื่อเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ด้านความเป็นเลิศทางวิชาการ ด้านการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม หก จัดการเรียนรู้แบบโครงงาน จัดการเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริง จัดการเรียนรู้ในแหล่งเรียนรู้ ทั้งในและนอกห้องเรียน จัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการสาธิต จัดการเรียนรู้เพื่อเพิ่มทักษะชีวิต จัดการเรียนรู้แบบนำเสนอผลงาน เจ็ด รูปแบบการนิเทศมีสองรูปแบบ หนึ่ง การนิเทศภายใน คุณครู บุคลากร รับการประเมินจากคณะกรรมการและผู้บริหาร ในรูปแบบการเยี่ยมชั้นเรียน และการแลกเปลี่ยนความรู้ในชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี สอง รับการนิเทศจากศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ทักษะอาชีพ โดยได้เรียนหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาพิจิตร เพื่อยกระดับทักษะชีวิตของนักเรียน ตามการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อเป็นการเพิ่มพูนทักษะการแก้ปัญหา นอกจากนั้น โรงเรียนยังจัดกิจกรรมอบรมต่างๆ เพื่อเพิ่มพูนทักษะให้นักเรียน โดยการเชิญวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆ มาให้ความรู้กับนักเรียน จากความตั้งใจพัฒนาวิธีการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ ทำให้เกิดผลงานที่ภาคภูมิใจดังต่อไปนี้ หนึ่ง ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ต่อเนื่อง สอง ปีติดต่อกัน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง ได้รับรางวัลโรงเรียนปลอดขยะ ระดับดีมาก จากกรมส่งเสริมสุขภาพและสิ่งแวดล้อม สาม ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับสามดาว สี่ ได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ระดับยอดเยี่ยม ห้า รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หก ผลการประเมินโครงการส่งเสริมคุณธรรม ศีลธรรม นำการศึกษา โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตร เขตหนึ่ง ร่วมกับบริษัทเฉาก๊วยชากังราวจำกัด